นี่แม่งถอย
วงแตกอ่ะ
ถอยกันเป็นวงแบบ
Odin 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 Odin
วงแตกอ่ะ
แม้แต่ไอ้ภายในหนึ่งเดือนนี้ได้เจอทั้งบีมอสทั้ง Odin นะว่าเป็นสิริมงคลในชีวิต
มีหลายคนออกนอกระยะของเราเราไม่สามารถกดได้
โอ๊ย โดนดูดติด heavy อีก แล้วมันก็ใช้ half stone
เฮ้ย เยอะไปป่ะ
ก็ไปรวมทีมกับพวกเจ้าแล้วดิ
เราพยายามจะแก้ให้ป๋าแต่เราล็อกป๋าไม่ได้ โอ้ยเชี่ยตาย โดนอะไรวะ
มีไพ่คนหนึ่งในตี้อ่ะ
มองไม่เห็น
เกิดละ
โอ้นี่ไงปลาหอกมา เก็บกังนุด
เออค่อยส่งเป็น Odin หน่อย
กังนุดออกแล้วนะ
อะไรอะไรคือกังนุ
เออค่อยค่อยรู้สึกเออเหมือน
หอกมันหอกมัน
กุงกูนิวอะนะ
ค่อยรู้สึกว่า
ไอ้กงนิ้วอ่ะ
เออ
เหมือนกับตอนที่เจอเบคิมอสครั้งแรกๆอ่ะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละมันจะมั่วซั่วตุ้มตั้มตุ้มตั้มอย่างเงี้ยแหละ
สนุกสนุก
หลบด้วยหลบด้วย
เขาเรียกอะไรอะแม่งเป็นเกมออนไลน์จริงๆหน่อยอะเขาเนี้ยทั้งเซิร์ฟช่วยกันอะ
รีบอย่าลืมอย่าลืมยิงมันด้วยนะ
ยิงไปแล้วทีนึงสองทียิงโดนเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย ท่าแรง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 ไอเทนจ้าไอเทนจ้าท่าแรง
เฮ้ยบู
ครึ่งหลอดครึ่งหลอด ครึ่งหลอดนี่คือติดแพรรี่แล้วนะ
เขาหาเธอไม่เจอ
ใช่เราหาป่าไม่เจอ
เธออยู่ไหนเนี่ย เจอแล้ว
ผมบอกผมถึงบอกไงให้เปลี่ยนเอ้ยโดนโดนล็อกขา
เราเอาได้ไงแมว
ไม่ผมกระโดดหนีได้ไงลืมไป
ขึ้นสี่เหลี่ยมบนหัวอยู่นะสามเหลี่ยมบนหัวอยู่
คือปัญหาเรายิง Odin โดนหรือเปล่าเราไม่อาจจะทราบได้นะคะ
เห็น damage ขึ้นป่ะล่ะเจ๊ สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะไอ้สามสิบ
ไม่ชัวร์ก็ยิงสโตนเข้าไปอ่ะสองอันอันสองอัน
สี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
มันบอกว่ามันจะเอาจริงแล้วนะ
นี่ไงโดนล็อกขาแถมไม่ดีต่างหาก
นี่ไง โดนล็อกขาไง
ซัดขนมปังอย่างสวิงก่อน
อยู่ในวงเปล่าก็ไม่รู้ แล้วความกระตุกไม่ธรรมดาเธอ
โอ๊ย
มันต้องตีหอกทิ้งก่อนนะครับ
ลองอีกแล้วค่ะ
คุงกูนิวคุงกูนิวคุงกูนิว
มันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะไม่อยากจะพูด เราล็อกเอ็นจังไม่ได้อีกด้วย
ไม่เป็นไร
สีของตีไม่ช่วยอะไรแล้วค่ะเวลานี้
ของผมเห็นชัดไงเพราะผมเห็นสีเขียวเต็มเต็มหมดเลยไง คือสีเขียวกับสีน้ำเงินไง
ชุบไม่ได้ อ่ะ
พวกเธออยู่ข้างบนอยู่ข้างล่างอะเนี่ย เห็นบางคน นี่นั่นอยู่ไหนวะ
ชุบแล้ว
เฮ้ยวิ่งไปหาใครอีกแล้วนั่นน่ะ
สุดยอดอ่ะ
Odin มีฉายาด้วยเหรอเนี่ย
สนุกเนาะ สโตนมีดแม่เจ้า
โลมัส อะไรสักอย่าง
ยังอย่าพาเดินไปเดิน
โอ๊ย
โอ้ย
มาน่ากลัว
ขอให้โชคดีผมหลบทัน
เฮ้ยทำไมอยู่ Odin มาไล่สับเราเนี่ย
อ๋อ ขอขึ้นโฮกังหน่อยเถอะ
Odin ไล่วิ่งไล่สับ
นี่อยู่ไหน
อยู่ตรงป่าขา
ที พี หมดอีกรอบ
ชุบแล้ว
หลบด้วยหลบด้วยหลบด้วย
นี่คือ ได้ละ
ระวังระวังไอเฮนจ้าไอเฮนจ้าไอเฮนจ้า
รอก่อน โอเค
โดนไปสามพันหกโอ้โห
ตูมตามตูมตามมากค่ะ
คือ อย่าอย่าไปคิดว่ามันคือบอสระดับแรงเอสเนี่ยคือมันไม่ใช่
นี่มันนี่มันยิ่งกว่าแล้ว
ไอ้นี่มันยิ่งกว่าทุกตัวในเกมเลยนะ
สมัยก่อนก็ตีกันอย่างเงี้ยแหละ
เอ้า กุ้งนิดออกเหรอ ใช่จริงด้วย
คือไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะบอกว่า
สิบสองเปอร์เซ็นต์นะ
อิดอยู่ที่ไหน
ยิงเข้าไปเร็ว
ถ้าไม่ได้แรงเอสถ้าไม่ได้ท้องก็ไม่รู้อะไรแล้วล่ะ
ล้ม
ไม่รู้จะทำไงแล้วแหละถ้าไม่ได้ทองอ่ะ
แตกวงแตกวงแตก
คือ คือเต็มที่ที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วอ่ะ
กุ้งนิดออกอยู่นั่นน่ะ
วงวงแตกรอบสองวงแตกรอบสอง
ต้องแตกต้องแตก
ห้าเปอร์เซ็นต์สุดท้ายแล้ว
แต่ให้ได้รู้ว่าเอ้ยสังเกตท่านนี้แรงสัตว์ท่านนี้แรงสัตว์เพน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  เพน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 ให้ไกลที่สุด
เห็นไหมไหนอ่ะ
เพนเดินยังไงก็ได้ไกลอ่ะให้ออกมาเลยอ่ะไม่ได้ตายแน่นอนอ่ะ
ออกมาวันนี้ออกวงเฟสแล้ว
จบ
เอ้ย
โอ้
โอ้ เอ้ย
ลิมิเต็ด้
เฮ ได้ได้นั่นอันเกียนครับ
ๆห้า
โอเคเท่ากัน
ห้า
อาชีพเมนต์เด้งกันไปกี่โล
โอ้แม่ง
โอ้โหได้อาชีพเมนต์นั่นยาวเหยียด
เฮ้ผู้พิฆาต Odin
ได้ห้าได้ห้าอัน
ปีสั่งหลุดพอดีเลยว่ะ แดงขึ้นเลยอ่ะอ๋อหายแล้ว
แย่ดิ รอดมาได้ยังไงตลกตลกอยู่เลย
ดีสั่งบอก ดีนะแม่งไม่หลุด
ดีนะ มีมิเชลบอกอ่ะ
อืม
เออ ตอนแรกนึกว่าพูดเล่นซะแล้ว เฮ้ยเราต้องไปมอ
เราต้องไปหมอ
ทำไมอ่ะอ๋อ
ไปแลกของไง
เกาะเป็ดเกาะเป็ดดีกว่าเกาะเป็ดเกาะเป็ด
เฮ้ยเอาเกาะเป็ดสิเอาอย่างเรา
เกาะเป็ดดีเกาะเป็ด
เราเอาชุดมาเราก็ไม่คุ้ม
มันแลกอะไรได้อ่ะ
ก็แลกเกาะเป็ดไง
ได้ ได้อาวุธมัน
เฮ้ยแลก แลกได้หลายอย่างนะ
เกาะมัน
เนี่ย
อาวุธ
เขาเกาะเป็ด
แต่มันจะเป็นอะไรสีดำๆนั้นนะ
ทุกคน
ดูดิทุกคนมามองโอ้โห
ทุกคนวิ่งมามองหมด
หลังจาก Odin ออก
วิ่งมาเหมือนกลัวของหมดอะ
เอลีน่านี่แฮเอลีน่านี่ขายดีเลยอะ
ไหนดูซิ
ดูสิเดี๋ยวค่อยตัดสินใจว่าจะแลกอะไร
มันใช้เขาไม่ใช้ของมันใช้ของห้าชิ้นอยู่แล้วนี่
อย่างละห้า
อ๋อ
แต่เราอยากได้ดาบอะ <laughs> แต่เราไม่ก็ไม่ได้เล่นนะนะชุดมันอะ
หัว ชุด
เฮ้ยมีดาบ
เป็ดสิ
ไม่รู้ผม
ซันเคนเทสึด้วย
ผมผมเอา
ดาบมันสวยอ่ะอยากได้ดาบเกาะเป็ดดีกว่า
ผมเอาเกาะเป็ดแน่นอนอยู่แล้ว
ตอบเป็นเหมือนกัน
เฮ้ย ชุดดำปีเลยวะ
ในป่ามีหนังสือป่าก็เปิดดูดิ
เออเปล่า
นั่นมีวันนั้นเพิ่งพูดอยู่เลย
เฮ้ยเป็ดเราอยู่ที่บ้าน
เออ
นี่มีคนแลกดาบมาชัดเลยอะ
ก็
ชิงอย่างเห็นได้ชัด
เฮ้ยแต่ว่าชุดมันแบบ
คือ
ชุดมันก็
สุด
ดาบ
โอเค
ยอดเลยอะ
มันจะดังชิงอ่ะ
นะ ชุดมันก็ใส่
คือดาบมันจะดังชิงอ่ะ
ชุดมันก็ใส่โชว์ได้นะ เราใส่เป็นทีมไหมเลือกรีบเลือกแลกกันไปยังเอาไปมาเป็นทีมกันดีกว่าไหม
ไม่ผมเอาเป็ดมาแล้ว
อ๋อเหรอ
เขาเขาใส่ไม่ได้
เป็ดมาแล้ว
เอาออกเกาะไม่ได้เหรอ
มีคนแลกเกาะมาแล้วคืออยากเห็นอะไรมันดูข้างหลังเลยค่ะมีหมด
เออเกาะ อ๋อมันจำกัดเฉพาะของอาชีพเราเหรอเนี่ย
ใช่ครับเป็นของออยนั้นแทงเท่านั้น
ใช่เป็นของแท้ง
แย่แล้วอย่างนี้เพื่อความภาคภูมิใจ
มีคนใส่ครบเซตเลยทั้งเกาะทั้งดาบอะไร
เฮ้ยเธอดูดาบดิ
ไหน ไหนไหน
ดาบมันจะดัง
ดาบ
ไหนไหน
ชิงด้วยนะ
เห็นบ่อยแล้ว
ดาบชิงแล้วมีวิงวิงด้วย
เออเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยโหดาบเจ๋งอ่ะ
ดาบชิงแล้วมีวิงวิงด้วยนะครับเขาบอก
ป่าจะเล่นพาราดินในงานนี้
หรือว่าเราควรแลกดาบดีนะ ตายสวยซะด้วยสิ
เอาไงชุดดาบ
มันมีแสงด้วยอ่ะของที่หาไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
ชุดมันครอบไม่ได้นี่ชุดมันเป็นชิ้นเดียวนี่
คือชุดมันเป็นชิ้นเดียวครับ
ไม่ใช่
มันเลยครอบไม่ได้
ใช่ต้องเอาดาบแล้วของที่หาไม่ได้อีกแล้วอ๋อ
อะไรการป่าเล่นตะขวานตะครอบดาบเนี่ยนะ
คือ
มันเสียของอะเอามาแล้วไม่ใช้
เฮ้ยแต่ว่า
หรือเอาเป็ดดีเป็ดมันก็อลังการแม้ว่าโชว์เป็ดหน่อยดิ
อะไรนะ
นี่ไงขี่อยู่นี่ไง
มันได้แค่พาราดินนะวอลใส่ไม่ได้นะ
ไหน
ใช่วอใส่ไม่ได้
ใช่ใช่วอลใส่ไม่ได้
เนี่ยป๋า ป๋าข้างหลังนี่
อืม ก็เลยเป็ด Odin เป็นม้า
เออชุดเป็ดก็เด่นดีอะ
เฮ้ยนี่ไงเธอดูดิ
ไหนไหนไหน
ดาบอย่างยาวอะ
ดาบไง
ยาวมากอะ
เราเห็น เราก็เราเห็นดาบบ่อย
คือดาบอะ
ยูแบ็กก็มีคนใส่อยู่
คือดาบมันเป็นอะไรที่งั้นงั้นไปแล้วอะคือแต่คือผม
อืม แต่มันยาวดีอะ
เห็นบ่อยนะก็เลยไม่ค่อยตื่นเต้น
ชอบดาบ คือผมชอบดาบตรงที่ว่ามันมันชักมันชักออกมาแล้วมันดังวิ้งแล้วมีแสงแค่นั้นแหละ
โอเคนะชีวิตนี้เราต้องละ ถ้าตราบใดที่ Odin มันไม่กลายเป็น Odin กากเมื่อก่อนแบบเมื่อก่อนแล้วเราคงได้ล่ามันอีกหลายครั้งแล้วค่ะอีกสี่สิบแปดชั่วโมงเจอกัน
แล้วแล้วดูดิแต่ละคนน่ะ
โอ้แล้วดาบ ดาบมันมีแสงด้วยนี่
วิ่งกัน ใช่คือดาบมันจะวิ่งแล้วมีแสงครับ
อืมสวยดีอะ แต่เกาะก็เกาะเกาะโจโกโบก็เข้าท่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยครบชุดเนี่ยครบชุดจะเป็นอย่างนี้
นี่ไงนี่ไงตรงนี้เนี่ยเนี่ยวิ่งไปไหนแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ไอโปวิเดโปวิเดนไอ้นั่นน่ะไอ ลาเซนั่นน่ะคาสึนะนั่นเนี่ย
แล้วเธอแลกอะไรไปเนี่ย พี่จังแลกอะไรไปเนี่ย ยังไม่ได้แลก
เขาไม่ได้เล่นสายตีเลยไง
เอ็นจังแลกเป็ดไป เป็ดเราอยู่ที่นู่นเราเลยยังไม่ได้แลก
ผมเอาเป็ดอยู่แล้วเพราะว่าผมก็ไม่ได้ใช้
เราเก็บเป็ดไปแล้วไง
เธอต้องเลือกแล้ว
อ๋อ เจ็บปวดเหลือเกิน ได้ผัวได้ไหมเนี่ยมีเขาด้วยไว้แทงย่างบาร์บีคิวได้ด้วย
เอ้ยแต่
ดราม่าเหลือเกิน มันเข้ากับชุดไหมล่ะ
แล้วเขาอะโคตร
ไม่เข้า
ในป้าป้าในป้าออก
ใหญ่อะ
มัน
มาแล้วใส่แว่น
เออจะใส่แว่นนี่หว่าแย่ทำไมบ้าไม่เอาละ
เหลือแต่เป็ดแล้วล่ะ
ดาบไง
ดาบก็เอาอะเจ๋งอะ
ก็ดาบไม่ได้ดาบเป็นขวานอ่ะซื้อเอาดาบไปก็ไม่ได้ใส่อ่ะอะไรวะเสียของอ่ะ
ไอ้นี่นี่มันตัวยุนี่หว่า
อะไรไม่ได้ดูไม่ได้ดู
ไม่รู้ไม่รู้เล่นกันเอาเอง
เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมคลายออนขวาไอ้ดาบแล้วมันเหลือสั้นนิดเดียว
นั่นสินะ
ตัวมันเล็กไงเหลือแค่นั้นแหละ
อ๋อพวกนี้กว้าง
ดาโหแต่เขาโอดีนี่มันจะยาวไปไหนวะคะ
สุดๆอะ
เก็บไว้สร้างบ้านก็ได้นะไอ้จริงห้าชิ้นนั้นนะ สร้างเครื่องสร้าง
สร้างเครื่องประดับ
สร้าง สร้างของประดับสวนโอดิน
อ๋อ คมดาบมันสร้างจากนั่นนี่หว่า
ดาบมันเป็นแบบชักออกมาแล้วมัน
คมดาบ เออมันเป็นมัน
ชักออกมาแล้วค่อยมันเป็นวิ้งอะครับ
มันมีแค่ด้ามดาบใช่ไหมแล้วก็ชักออกมาเป็นคมดาบ
ใช่
เออเท่ดี
ผมถึงได้บอกไงว่ามันวิ้งแล้วมันมีแสงด้วยอะ
เป็นไงวันนี้เธอได้สมบัติ
คือแม่ง
Odin มากี่ชิ้นจ๊ะ
กดใส่ของให้เป็นยังไงนะ
ก็กดคลิกขวาเลยไงนั่นแหละแล้วก็
ไม่ใช้ไงกดยูสอะ
ไปเปิดไปเปิดพอยุทธมาเสร็จใช่ไหมก็เปิดไอแชมแชมเปี้ยน แชมเปี้ยนแล้วก็หน้าไอพาแลนนะครับแล้วค่อยเปลี่ยนเกียร์
โอ้ใจจ้า เห็นแล้ว
อ่ะเอาไว้
ไฮโซ
มาไหม
กินพรุ่งนี้
อ่ะ
เอาไว้กินพรุ่งนี้แล้วกัน
ฮะ อะไรของเธอเนี่ย
คิด อะไรสิบสองยี่สิบสี่
อะไร
ไม่ไหวแล้ว เพราะเธอไม่ทำงานกันเหรอ หยิบเป็ดออกมาก่อนโหเพิ่งยัดเข้าไปเอง
เดี๋ยวนะ
สิบสองยูสี่แบบไหน อัปเปอร์ลาดิเพราะตอนนั้นไอ้นั่นพูดถึงอัปเปอร์ลาอยู่นี่ไป
หน่อยป้า
ไป
ไปไปฉันกลัวก่อนนอน